ในพื้นที่นะครับ ที่ผ่านมา ที่เป็นข่าวนะครับก็ที่บ้านโคกเมานะครับก็มีการแพร่ระบาดลักษณะเป็นคลัสเตอร์นะครับคลัสเตอร์ถือว่าคลัสเตอร์ใหญ่พอสมควรในพื้นที่นะครับหลังจากที่ มีการแพร่ระบาดดังกล่าวแล้วก็หน่วยงานใน หัวหน้าส่วนนะครับของในพื้นที่บางกล่ำก็ได้ดำเนินการแก้ปัญหานะครับโดยเข้าไปบริหารจัดการในทุกรูปแบบนะครับเชิงรุกนะครับ ก็การล็อกดาวน์น่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดสงขลาพื้นที่แรกที่มีการล็อกดาวน์พื้นที่ นะครับเพื่อที่จะควบคุมแล้วก็ทำการตรวจหาเชิงรุกทั้งหมดนะครับเมื่อเมื่อประมาณวันที่สิบแปดพฤษภาที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ย การแพร่ระบาดตรงนี้นะครับได้ ยุตินะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรวจ ครั้งที่สามก็ไม่มีการเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าเป็นการล็อกดาวน์ที่สำเร็จนะครับน่าจะเป็นเป็นต้นแบบของอำเภอบางกล่ำในส่วนของโรงพักบางกล่ำนะครับก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือในทุกมิติเหมือนกันนะครับก็ตั้งแต่ เริ่มต้นที่ว่าพบผู้ที่ติดเชื้อ สามคนนะครับที่ที่โคกเมา ก็ได้เข้าไปรณรงค์นะครับโดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ ถูกกักตัวนะครับที่สัมผัสผู้ป่วยใกล้ชิดนะครับให้อยู่กับบ้านในในช่วงนั้นนะครับก็ได้เข้าเอารถสายตรวจนะครับผมเองก็เป็นผู้ไปประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องขอความร่วมมือนะครับให้อยู่ กับบ้านแล้วก็กักตัวนะครับเพื่อรอการตรวจแล้วจะไม่ได้แพร่ระบาด ไปยังบุคคลอื่นนะครับก็ได้ผลพอสมควรหลังจากนั้นก็ได้ไปดูที่ คลัสเตอร์ของโคกเมานะครับ ทั้งหมดที่ที่พบเชื้อ ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็หายเป็นปกตินะครับทั้งหมดแล้วก็ ใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังคนที่ออกจากโรงพยาบาลอยู่นะครับอีกสิบสี่วันนะครับ เรื่อง บ่อนการพนันนะครับก็ ทางโรงพักบางกล่ำก็ได้ได้ กวดขันมาตลอดนะครับแค่ไม่ต้องบ่อนการพนันหรือว่าอะไรที่เป็นมั่วสุมลักษณะที่เป็นการรวมกลุ่มกันและทำให้เป็นการแพร่ระบาดนะครับก็มีการ จับกุมนะครับก็ต้องใช้ไม้แข็งนะครับที่ผ่านมาก็ได้ใช้บังคับกฎหมายที่เข้มแข็งนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์มันแพร่ระบาดมันจะลุกลามก็เลยต้องต้องมีความจำเป็นที่ต้องใช้บังคับใช้กฎหมายในเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับมั่วสุมนะครับตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อร้ายแรงก็มีผลการจับกุมและกวดขันมาตลอดนะครับซึ่งขอยืนยันว่าในพื้นที่นะครับลักษณะที่เป็นบ่อนหรือว่ามีการลักลอบ นะครับไม่มีแน่นอนที่ทำให้การแพร่ระบาดเรื่องกับโควิดตรงนี้ครับ ด้วยความห่วงใยนะครับทั้งทั้งส่วนราชการของบางกล่ำ นะครับก็มีความห่วงใยก็ ที่หลังจากโคกเมาตอนนี้ก็ ทำท่าจะมีผู้ติดเชื้ออีกนะครับเพิ่มเติมโดยเฉพาะ ชุมชนบ้านห้วยหลอนะครับซึ่งติดจากครอบครัวแล้วก็ทำท่าจะลุกลาม นะครับมาที่บ้านควนเหนือหมู่สิบเจ็ดนะครับซึ่งตอนนี้ ก็ได้มีการเฝ้าระวังนะครับผู้ที่ติดเชื้อไปแล้วก็ รวมถึงผู้ที่ คัดกรอง นะครับตรวจหาเชื้อ ก็เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ได้ไปประชาสัมพันธ์เหมือนกับที่บ้านโคกมองเหมือนกันนะครับว่าให้พี่น้อง ที่ถูกกักตัวอยู่หรือตรวจหาเชื้ออยู่นะครับต้องต้องกักตัวอยู่บ้านอย่างจริงจัง นะครับซึ่งได้ประสานกับทางสาธารณสุขและอำเภอแล้วก็โรงพักก็ได้รถโมบายนะครับไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องแล้วก็ เข้าไปดูแลนะครับโดยมีการตั้งเต็นท์นะครับเพื่อคัดกรอง ให้ผู้ที่เข้าออกหมู่บ้านนะครับมีมาตรการในการป้องกันนะครับ